สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ จะตัดใจออกจากเขา จะต้องทำอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามาปรึกษาไพ่กันนะครับ ว่าถ้าเรา จะตัด ตัดใจ ออกจากเขาเราจะเป็นฝ่ายเดินออกจากเขาเราจะต้องทำยังไง อ่า โอเค คือ คำถามเนี้ย มีความรู้สึกว่า เหนื่อยจนพูดไม่ออก ผมมีความรู้สึกรับรู้ได้นะว่าคนที่ถามคำถามนี้มาเนี่ย มันเหนื่อยจนพูดไม่ออกแล้วไม่อยากจะพูดอะไร ถึงเวลาที่อยากจะเดินออกมาเงียบๆแล้วว่า ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีเสียงอะไรเลยทั้งนั้นนะ มันหมดแล้วน้ำตา มันไม่มีน้ำตา น้ำตามันแห้ง ไม่ว่าน้ำ ไม่มีน้ำตาแม้กระทั่งจะตกในอะ น้ำตาตกในแทบจะไม่มีไม่เห็นเลยอะ มันถึงจุดจุดหนึ่งที่ ปล่อยมือ แต่การปล่อยมือที่เนี้ย มันไม่ได้อยู่ๆเราจะปล่อยเอ่ย คนถามเนี่ยคือ จริงๆจะปล่อยมือก็ปล่อยได้นะ ปล่อยมือก็ปล่อยได้ แต่มันต้องมีอะไรมาเป็นเหตุผลในการที่จะตัดออก ตัดเขาออกอะ หรือปล่อยมือเป็นคนที่จะปล่อยมือมัน ผมว่าเขาอยากจะหาเหตุผลมาอ้าง อ้างอิง เพื่อให้การปล่อยมือครั้งเนี้ย มันเป็นการปล่อยมือโดยชอบธรรม ตัวคุณ จะต้องทำอย่างไร โอเค เรามาดูไพ่สามใบนี้นะ เด็กถือดาบมันต้องกล้าๆเสี่ยงเลยอะ อืม มันต้องกล้าตัดสินใจลุยเลย เออ ต้องกล้าที่จะตัดถือดาบตัดโชะ คุณต้องใจแข็งก่อนหนึ่ง จะตัดใจออกจากเขาต้องทำอย่างไรหนึ่ง คุณต้องใจแข็ง อืม ใจแข็งให้ได้ ยอมที่จะตัดเป็นคนเริ่ม เป็นคน เริ่มต้นที่จะปล่อยมือเขา ตัดใจออกจากเขา เด็กถือดาบ คุณต้องตัดสินใจอย่ามัวแต่ ลังรอ ตัดตัดเลย อ่า แสดงว่าคุณกำลัง จะตัดแล้วนะ สิบไม้ มันเหนื่อย อ่า มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่าย แบกภาระแบกความรับผิดชอบไว้เยอะมาก อืมสิบไม้มันมันถึงจุดที่แบบว่า สุดๆแล้วอะสุดทาง สุดทางรัก เหนื่อยแล้วไม่มีอะไรจะพูดละหมด เก้าเหรียญ คุณอยากจะทำอะไรตามใจของคุณบ้าง เหนื่อยมามาก เจ็บมามากคอยตามคอย มีมีแต่ความความหวังดีอะทำให้เขามาเยอะละถึงเวลาที่คุณจะทำเพื่อตัวคุณเองแล้ว จะตัดใจออกจากเขาต้องทำอย่างไรคือตัดตัดเลยครับเด็กถือดาบ อยากตัดตัดเลยอย่าลังลังรอรอ อ่า ตัดสินใจทำได้เลยไม่ต้องทำอะไรคุณแค่เพียงนึกถึงตัวเอง จะต้องทำอย่างไรก็ต้องนึกถึงตัวเองไง เก้าเหรียญ คุณอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากมีความสุขอยากเห็นความสุขมากกว่านี้ถ้าอยู่กับเขาแล้วมีความสุข คุณตัดสินใจได้เลยเด็กถือดาบดาบอยู่ในมือคุณแล้ว ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมามากมาย สิบไม้มันหมดแล้วมันเหนื่อยมันจบแล้วภาระความรับผิดชอบต่างๆมันมาถึงสิ้นสุดแล้ว นึกถึงตัวเอง คำตอบง่ายๆสั้นๆจากไพ่ทาโร่คือ ให้นึกถึงตัวเองรักตัวเองเยอะๆอืมแค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละรักตัวเองมันน่าจะมีเหตุผลมากเพียงพอแล้วว่า ถ้าจะตัดใจออกจากเขาต้องทำอย่างไรก็นึกถึงตัวเองนะนึกถึงรักตัวเองเยอะๆอืมเพราะว่ามันมีไพ่ของความเหนื่อยเหนื่อยมาเยอะภาระความรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่ทำให้ อืม ถึงคราวที่ต้องตัด ตัดเพื่อตัวเอง ทำเพื่อตัวเองดีที่สุดมันไม่มีคำตอบอะไรมากมากไปกว่านี้แล้วจากไพ่ทาโร่ผมขอดู message ข้อความจากไพ่ทาโร่หน่อยนะครับ ข้อความ message คือหนึ่งถ้วย อืม นี่แหละหนึ่งถ้วย ให้โอกาสตัวเอง มันเป็นคำคำตอบแบบว่ามันง่ายแต่มันทำยาก แต่ถ้าคุณทำได้คือมันก็ ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วคุณไม่ต้องไปทำเพื่อใครไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเหตุผลคือตัวคุณเองอะ ทำเพื่อตัวคุณเองหนึ่งถ้วยที่ยื่นมามันเป็นโอกาสคุณต้องให้โอกาสตัวเองบ้าง ให้โอกาสไปเจอคนอื่นบ้างให้โอกาสที่คุณตัวคุณเองจะพบความสุขบ้าง อย่าจมอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบเด็กถือดาบตัดสินใจทำได้เลย อืม ตัดสินใจทำได้เลยมันเหนื่อยไม่เยอะแล้วสิบไม้ ทำเพื่อตัวเองให้โอกาสตัวเองแมสเสจข้อความก็คือหนึ่งถ้วยอ่ะ คุณให้โอกาสกับตัวเองไง หลุดจากตรงนี้แล้วถึงเขาจะยังไงก็แล้วแต่ คุณจะตัด ตัดใจออกจากเขาก็เพื่อโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอืมมันเป็นการเปิดทางให้กับตัวคุณเองด้วย รักตัวเองแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรซับซ้อนในไพ่เนี่ย เป็นเรื่องของการรักตัวเอง อืม แล้วถ้าคุณตัด ตัดเขาออกแล้วล่ะมันจะเป็นยังไง ผมขอดูสองใบถ้าคุณตัด เขาออกจากชีวิตแล้วอะมันจะเป็นยังไง จะมีสามเหรียญ โอเคแหละ สามเหรียญกับแปดดาบมันก็จะมีคนหนึ่งเข้ามา คุณก็ต้องเจอใครอีกหลายๆคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะอืม แต่คุณก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะนะแปดเหรียญบางที คุณก็จะรู้สึกอึดอัดใจเพราะว่าพะวงไม่กล้าออกจาก safe zone ไม่กล้าที่จะเดินออกจากตรงนี้แค่นั้นเนี่ยคือถ้าคุณตัดเขาออกจากตอนแล้วคุณทำเพื่อตัวเองให้โอกาสตัวเองแต่คุณก็ยังรู้สึกเข็ด อีกนานอีกนานไปสักพักหนึ่งถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะเหมือนแบบว่าคุณก็จะมีโซนมีแอเรียมีพื้นที่ปลอดภัยแล้วคุณ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งกว่าที่คุณจะเปิดใจรับอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราอย่าเพิ่งพูดถึง อีกคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาหรือคุณอาจจะต้องไปพบเจอใครแต่ทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลในคำตอบเนี้ยขอให้คุณรักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเอง แค่นั้นแหละไม่ไม่มีเหตุผลอะไรมากว่าจะต้องทำยังไงวิธีหนึ่งสองสามสี่ไม่ต้องทำอย่างไรคือปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลยตัดตัดเลย ถ้าคุณเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองเหนื่อยก็พักหยุดก็เลิก แค่นั้น นึกถึงตัวเองให้มากๆแล้วก็นึกถึงอนาคตของตัวเอง ว่าถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาแล้วคุณจะไม่สูญเสียโอกาสนั้น อืม แค่นั้นแหละ ไม่น่ามีอะไรแล้วถ้าคุณ ถามต่อไปว่า ถ้าคุณตัดเขาแล้วแล้วคุณจะทำยังไงต่อคุณจะทำยังไงต่อ ถ้าคุณเนี่ยจะตัดใจออกจากเขาแล้วจะต้องทำยังไงต่อ ทำอะไรไปแล้วทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันจะเป็นยังไงต่อถ้าคุณตัดเขาแล้ว คุณก็จะมีอิสระ มีอิสระมีแนวทางของคุณ ราชาไม้คุณก็จะมีอิสระนะหนึ่งละ อ่าคุณก็ได้ตัดสินใจทำอะไรในในสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะ The Fool ราชาไม้จัสติกคุณก็ได้ตัดสินใจคิดตอนนี้คือถ้าคุณออกจากเขาอะ คุณจะมีอิสระมากขึ้นคุณคิดอยากทำอะไรทำเลยคุณมีแผนคุณมีโปรเจกต์ มีเรื่องราวอะไรที่คุณอยากทำคุณทำเลย อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปออกกำลังกาย อยากจะไปพักผ่อนอ่านหนังสือ คุณตัดสินใจทำได้เลย คุณมีแผนที่คิดจะทำแล้วยังไม่ได้ทำ อะไรล่ะที่คุณคิดแล้วอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอะ ให้คุณลงมือทำตามแผนนั้นได้เลย เออ ถ้าคุณตัดใจออกจากเขาแล้วคุณ คุณกลัวที่จะลืมเขาไม่ได้อะ เนี่ย คุณ ให้นึกถึงตัวเองใช่ไหม ไพ่เมื่อกี้บอกว่าให้นึกถึงตัวเอง ใช่ แล้วคุณคิดอยากจะทำอะไร คุณมีแผน หรือสิ่งอะไรที่คุณยังไม่เคยทำให้ไปทำซะ เมสเสจข้อความจากไพ่ทาโร่ เมสเสจข้อความจากไพ่ทาโร่มาเนี่ยคือพักกายพักใจใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นมาสิบไม้ มันเหนื่อยมากไง มัน มันไม่ไหว มันสุดจะทนแล้วอะ เมสเสจข้อความคือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพัก คุณจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือจะไปทำกิจกรรมต่างๆ จะไปพักผ่อน จะไปนอนรีสอร์ท จะไปทำอะไร สิ่งที่คุณ list ไว้ จดไว้ จดบันทึก จดโน้ตไว้ว่าชั้นหนึ่งชั้นอยากทำ ออกจากเขามาแล้ว คุณเป็นอิสระ คุณกล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง คุณอยากจะเดินทางไปต่างประเทศ อยากจะทำอะไรแล้วแต่ จัดการกับชีวิตตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวคุณก็จะลืมเขาไปได้เองโดยอัตโนมัติ อืม มันมีโอกาสของหนึ่งถ้วยเข้ามา โอกาสหนึ่งถ้วยสามเหรียญเมื่อกี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะเจอใครอีกหลายคนมีเยอะ แล้วใครหลายๆคนก็อาจจะทำให้คุณได้ลืมเขาด้วยได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดอยู่ สิ่งที่คุณกำลัง กำลังเป็นอยู่ คือให้นึกถึงตัวเองเยอะๆ ทำเพื่อตัวเอง อะไรที่ยังไม่เคยทำอยู่กับเขาแล้วไม่มีโอกาสได้ทำ อยากจะกินอะไรก็กิน อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะเที่ยวอะไรก็เที่ยว นะครับ สี่ดาบคือการพักผ่อน เหนื่อยมาเยอะแล้ว อยากให้คุณได้ใช้ชีวิตกับการพักบ้าง การที่จะพักคนเดียวทำอะไรคนเดียว ผมว่ามันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่คุณจะได้ทบทวน จะได้รู้ใจคุณจริงๆแล้วที่ผ่านมาได้ทบทวนเรื่องราวว่ามันคืออะไร คุณทำอะไรได้บ้าง หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างเยอะแยะ ชีวิตอย่าเพิ่งไปถูกปิดกั้นตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเอง ไม่ได้ได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง โอเคนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ